สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราก็จะพามาดูการขยายพันธุ์เมล็ดมะละกอนะครับ หลังจากที่เราได้ผ่า ลูกมะละกอมาแล้วนะครับ เราก็จะนำ เมล็ดมะละกอนะครับ มา ใส่ถ้วยไว้นะครับ เพื่อจะทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ โดยใช้ช้อน ขูดเอาเมล็ดออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ นำมาพักไว้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีตะกร้ารูเล็กนะครับ ซึ่งเมล็ดมะละกอต้องมีขนาดใหญ่กว่า ของรูตะกร้ารูเล็กนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ มือนะครับขยี้ เม็ดมะละกอนะครับ ให้วุ้นที่ติดรอบๆเมล็ดมะละกอออกไปนะครับ ขยี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็นำมาตาก ทิ้งไว้นะครับ สักหนึ่งแดด หลังจากนั้น ก็ จะได้เมล็ดมะละกอตากแห้งนะครับ เราก็นำ มือมาขุดกองรวมกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปปลูก ใต้โคนต้นไม้นะครับ หว่านไปรอบๆครับ หลังจากนั้น2 อาทิตย์ ก็จะมา ดู